สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนะกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม BanG Dream Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น กับการรีวิว Events ใหม่เหมือนเดิมเช่นเคยครับนะสำหรับ Events ในครั้งนี้นะก็โอ้โห เรียกว่ามันกลับมาอีกแล้วนะครับนะใช่แล้วครับก็คือ Events ของวง Pastel*Palettes นะครับเพราะว่า <laughs> ถ้าใครได้ดูคลิปรีวิวอ่า Events รอบที่แล้วเนี่ยนะครับหรือว่าคลิปที่แล้วเนี่ย ถ้าใครได้ดูช่วงที่ผมสุ่มกาชาช่วงท้ายเนี่ยนะก็ตามนั้นแหละครับนะสุ่มกาชาได้ตัวละครของวงพาสเทลเนาะถึงแม้จะไม่ใช่ฮีนะแต่ก็ได้จิซาโต้มาแทนนะครับนะแล้วมันก็เป็นเรื่องตลกร้ายนะเพราะว่าหลังจากนั้นพอ Events ครั้งต่อมาคือ Events นี้นี่แหละครับนะก็กลายเป็น Events ของวงพาสเทลเนาะก็ถือว่าเป็นวงที่แม่หนีไม่พ้นจริงๆเนาะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับเพราะว่า Events นี้ก็คงไม่มีอะไรใหญ่มากหรอกนะก็นอกจากมีการแจกของรางวัลนะฮะปลอบใจค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าใครได้เข้าเกม BanG Dream นะก็สามารถไปเช็คที่กล่องของขวัญได้เลยเนาะเขาแจกหนักมากครับนะก็อย่างที่เห็นนี่ครับ ก็แจกสามร้อยเพชรเนาะวันแรกแจกสามร้อยเพชรนะเพราะว่าตอนเนี้ย BanG Dream กำลังมีแคมเปญกิจกรรมอยู่นะครับก็คือการแจกเพชรนะสูงสุด สามพัน เพชรเนาะโดยวันแรกที่เราเข้ามาเนี่ย เราจะได้เพชรสามร้อยเพชรไปเลยเนาะทันทีเลยนะครับแคมเปญนี้ได้เริ่มต้นขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะก็เป็นแคมเปญ Login Happy Summer นะครับนะอย่างที่เขาเขียนกันนั่นแหละนะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมไปกดรับนะครับนะแล้วก็มีเพลงใหม่มาสองเพลงซึ่งสองเพลงนี้เราสามารถกดกดรับไปที่กล่องของขวัญได้เลยเนาะเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่เคยมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถูกนำมาทำใหม่นะครับโดยนักร้องกลุ่มใหม่เนาะก็คือแก๊งอ่านานามินะแล้วมีโทโอทาเอะแล้วก็มีโมกะจังแล้วก็โทโมริเนาะเออแล้วก็จะมีเพลงใหม่ของวงพาสเทลนะครับชื่อว่าอา Shine is My Light นะครับเป็นเพลงใหม่เนาะเป็นเพลง original นะก็กดรับได้เลยนะจ๊ะโอเคก็ถือว่าเป็น ของขวัญเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันเนาะโอเคเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเพลงเจ้าเพลงใหม่เนี่ยเพลงของ Pastel เนี่ย Shine is My Light เนี่ย มันจะยากแค่ไหนกันเชียวเนาะมาโอ้เปิดปุ๊บเจอฮีนะก่อนเลยเฮ้ยมันไส้ครับนะ อ่ะมาครับ พาสเทลจ้าแล้วก็เลื่อนลงมาโอ้โห เดี๋ยวหาก่อนนะเพลงเยอะจัดเหลือเกิน เจอแล้วนี่ครับ มา Shine is my life ครับ ระดับความยากของเพลงนี้นะ ก็ Easy เจ็ด Normal สิบสาม Hard ยี่สิบ และ Expert ยี่สิบห้า โอ้โห โอเค ก็ถือว่าสบายๆเนาะสำหรับ เพลงนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปเรียบร้อย รีวิวเพลงจบไปนะหวัดดีอายะจัง แหม อันนี้คือตัวละครที่ผมชอบประจำวงพาสเทลนะ น่ารักอ่ะนะ ชุดว่ายน้ำยังเหมือนเดิม ใส่ตลอดนะ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเนาะ โอเค ส่วนโปรโมชั่นก็ยังคงเหมือนเดิมนะ นี่ ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ เหมือนจะมีมาเพิ่มด้วยเนี่ยเนี่ย ก็ขอไม่พูดกันแล้วกัน ยังเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปครับก็มันจะมีภารกิจพิเศษเนาะ ก็ เออเดี๋ยวขอดูก่อน โอ้โห นี่เยอะเหลือเกินนะ แม่ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน อ่า น่าจะเจอแล้วแหละ นี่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 ใช่ไหมปึ๊บ ถูกไหมวะ อ่า ถูกต้องนะครับนะ เป็นภารกิจพิเศษเนาะ อันนี้คือมันไม่เกี่ยวกับ Events นะครับ เป็นภารกิจพิเศษเนาะ เป็นข้อมูล เอ่อ แคมเปญ Happy Summer นะครับ เป็นภารกิจก็คือให้คุณเล่นเพลง ตามที่เขาเขียนนี่แหละนะครับนะ ถ้าคุณเล่นผ่านเนี่ยก็จะได้เพชร ยี่สิบห้า เพชรเนาะ ก็ถ้าคุณเล่นครบเนี่ย ก็เอาเรื่องนะได้ประมาณเกือบ ห้าร้อย เพชรเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ คือเหมือนแบบว่าวงหนึ่งให้เล่นสองเพลงเนาะเนี่ยครับ อย่างเช่น อ่ะ Popping Party เนี่ยให้เล่นเพลง No Limit เนาะ After Go ก็ให้เล่นเพลง It Keep In อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ วง Pastel ก็เนี่ยประมาณนี้แล้วก็ให้เล่นเพลงหนึ่งเพลงนะครับนะอย่างที่เขาเขียนเอาไว้ บางเพลงก็ต้องทำใจนิดนึงนะ <laughs> ภาษาญี่ปุ่นล้วน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะหายากหน่อยก็ต้องไล่ดูๆให้ดีกันแล้วกันนะครับนะ โอเค โอ้โห ถือว่า ถ้าทำหมดเนี่ย น่าจะได้เยอะอย่างแน่นอนนะครับนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะ ซึ่งแคมเปญ Events นี้นะครับ ในภารกิจนี้จะจะหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะ ก็ถือว่ายังมีเวลาเหลือเฟือนะ เออ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ มา ต่อไปก็คือเรื่องของกาชาปองดีกว่านะครับ อ่า นี่เราจะเข้าสู่ Events กันแล้วเนาะ มากาชาปอง ซึ่ง เอ่อ อันนี้จะเป็นตู้พิเศษ อ่า นี่จะเป็นตู้ฟรีเนาะ ก็คือสุ่ม สิบ โลฟรีๆนะครับนะ เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไม่รู้ว่าตู้นี้คือสุ่มครั้งเดียวแล้วไปเลยหรือเปล่า หรือว่า สุ่มได้เรื่อยๆเนาะ อ่ะ มา ส่วนอันนี้จะเป็นตู้การันตีห้าดาวนะ แต่ว่าต้องใช้เพชรเติมเท่านั้นเนาะ นี่ ของล่อตาล่อใจนะครับนะ เอานานามิกับอายะนะครับ เนี่ยครับ เป็นของล่อตาล่อใจเนาะ ใช้เพชรเติม สองพันห้าร้อย เพชรนะ อ่า ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะ อันนี้น่าจะเป็นตู้ชุดว่ายน้ำนะครับ ก็ใช้เพชรเติมเช่นเดียวกันเนาะ สองพันห้าร้อย นะ ก็การันตีการ์ดสี่ดาวหนึ่งใบแน่นอนนะ อันนี้การ์ดห้าดาวครับ ตัวนี้น่า น่าคุ้มมากกว่าเนาะ โอเค อ่ะมาถึงเวลาของตู้ประจำ Events กันแล้วเนาะก็เป็นการ์ดไม่ limited นะครับเป็นการ์ดทั่วไปนะจะสุ่มหรือไม่สุ่มก็ได้เนาะโอเค มาดูทางด้านของชุดกันดีกว่านะรายละเอียดว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เริ่มต้นคนแรกครับก็คือมายะนะครับนะนี่จากพาสเทลนะครับนะมายะครับเป็นการ์ด อ่าลูกไฟเนาะเป็นการ์ดห้าดาวครับ skill ก็คือ boost คะแนนเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเลือดของคุณเนี่ยมีมากกว่าเก้าร้อยหน่วยขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นการ boost คะแนนหนึ่งร้อยยี่เอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะนี่ ซึ่งการ์ดครั้งนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบเหมือนเป็นเด็กฮิปฮอปเด็กแบบออก bad girl นิดหน่อยนะครับนะ <laughs> ไม่ใช่เด็กดื้อ คือแบบฮิปฮอปอะไรนิดนึงนะครับเป็นเด็กแนวนิดนึงเนาะสำหรับพาสเทลในครั้งนี้นะนี่ส่วนภาพนี้ก็ อ่าอันนี้คือมายะนะฮะที่กำลังเข้าร่วมเล่นเกมโชว์นะฮะตอบคำถามครับนะสังเกตได้จากตรงนี้นะครับมีรูปโออยู่เนาะก็นั่นแหละครับแล้วดูเหมือนว่าจะตอบถูกซะด้วยหรือเปล่านะส่วนไอ้ข้างหลังนี่ก็ตามนั่นแหละครับนะคีนะนี่แหละเนาะ <laughs> แค่นั้นแหละครับโอเคคนสองครับอันนี้จะเป็นน้องจิซาโต้ใช่ไหมอ่าถูกต้องนะครับจิซาโต้เนาะ จิซาโต้นะครับเป็นการ์ดห้าดาวเช่นเดียวกันการ์ดลูกไฟเนาะส่วน skill ก็คือการกด bash ขึ้นไปเนี่ยจะกลายเป็น perfect ทันทีเนาะแล้วก็ boost คะแนน หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีนะโอเคประมาณนี้แล้วก็ส่วนภาพนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแข่งอะไรวะเนี่ย ทายรูปภาพอะไรสักอย่างนะครับนะนี่ แล้วทำไมข้างหลังนี่คือมีอะไรวะเนี่ย <laughs> มีรูปแมวโผล่มาด้วยเนาะเออก็อย่างที่เห็นนี่แหละนะ อ่ะแล้วก็สุดท้ายครับก็คือ อายะจังครับ <laughs> เมื่อคืนนี้ผมทำมีมนิดนึงนะคือเอาจริงต้องยอมรับว่าไอ้ภาพนี้เนี่ยใครเห็นครั้งแรกเนี่ยนึกว่าเป็นโทโกะนะฮะแต่ว่าโทโกะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ Events ครั้งนี้นะครับเพราะ Event เนี้ยเป็นวง Pastel Only นะแต่ว่าแกทำสภาพแบบภาพแบบเหมือนเหมือนจริงๆเนาะโอเคแต่มันจะเป็นน้องอายะจังนะครับนะอายะจังครับเป็นการลูกไฟเนาะแต่ว่ามาในรูปแบบของการ์ดสี่ดาวนะ skill ก็คือ อ่า ถ้าเลือดของเรามีมากกว่าหกร้อยหน่วยเนี่ยก็จะ boost คะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวิแต่ว่าถ้าเลือดของเราอ่ะต่ำกว่าหกร้อยเนี่ยก็จะเป็นการฮิวเลือดให้ห้าร้อยหน่วยแทนนะนี่ โอเคส่วนภาพนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ถ้าร่วมเกมโชว์พร้อมกับเอ่อมายะจังนะครับนะแต่ลักษณะนี้น่าจะโบกมือนะครับนะทักทายมิรักแฟนเพลงอะเนาะเออ น่ารักดีเช่นเดียวกันนะอ่ะก็ประมาณนี้ครับนะสำหรับตู้กาชาเนาะเดี๋ยวเรามาดูชุดกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ มายะจังครับก็จะมาในรูปแบบของเด็กฮิปฮอปเด็กแนวนะฮะสไตล์สีเสื้อนะครับเป็นสีแดงผสมชมพูอ่อนนะแล้วก็ไม่ได้ใส่แว่นนะครับรอบนี้นะ
スタジオに入ると自然と背筋が伸びる。
แว่นอยู่ข้างบนครับ
んです。
มาส่วนคนสองครับจิซาโต้นะครับจิซาโต้เนี่ยชุดของเธอเนี่ยดูคล้ายจะเป็นเหมือนไปไปแข่งรถนะ <laughs> ดูเหมือนจะไปแข่งรถมากเลยเนี่ยชุดเนี่ยเออก็เป็นสีน้ำเงินสลับขาวนะครับนะเออเป็นต้นเนาะโอเค
ライブに通ってくれるお客さんにとても感謝しています。
ไม่รู้ว่าจิซาโต้นี่จะไปแข่ง เอฟ วัน หรือเปล่าเนี่ยเนาะ <laughs> มาส่วนคนสุดท้ายครับน้องอายะจังครับนะ อายะจังครับก็จะไม่แตกต่างกันมากนะเอออายะจังนี่ก็ชุดก็อืมโอเคอยู่นะนี่ประมาณนี้แจ็คเก็ตนะครับก็เป็นสีขาวนะครับนะส่วนตรงอ่าบริเวณคอเสื้อจะเป็นสีเขียวเนาะมีสีน้ำเงินนะประมาณนี้ดูเหมือนว่าเหมือนชุดไปแข่งรถซะมากกว่านะไม่ใช่แบบเป็นชุดเด็กแนวเด็กฮิปฮอปอะไรประมาณนี้เนาะเออ
わあ、レッスンに遅刻しちゃう。
ก็จะมีเพียงแค่มายะนะที่ดูเหมือนเป็นเด็กฮิปฮอปมากกว่าเนาะส่วนนอกนั้นนี่คือ <laughs> เหมือนชุดไปแข่งรถซะมากกว่านะครับนะโอเคก็ประมาณนี้นะอ่าแล้วก็ตู้กาชานี้ถ้าเราสุ่มครบห้าสิบโลเนาะก็จะการันตีการ์ดห้าดาวแน่นอนหนึ่งใบแต่ว่าจะหลุด rate หรือไม่หลุดก็เอ้ยจะหลุด rate หรือว่าไม่หลุดนะฮะได้หน้าตู้ก็เน้นแล้วแต่ดวงนะครับนะโอเคก็อ่าตู้นี้หมดเขตวันที่ยี่สิบเนาะแสดงว่าวันที่ยี่สิบเนี่ยจะมี Events ใหม่มาครับแล้วมันตรงกับวันอาทิตย์อีกแล้วครับท่าน <laughs> โอ้เดี๋ยวนะ BanG Dream มาอีกแล้วเนี่ยโอ้ตายขอบคุณมากครับช่วงนี้คือ BanG Dream Event ใหม่ชอบมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์บ่อยเนาะเอออ่ะก็ตามนั้นแหละครับนะโอเคอ่ะต่อไปคือรายละเอียด Events กันครับ
ベーシストとして
ถ้า Events ครั้งหน้ามาวันที่ยี่สิบแสดงว่า
しっかり成長していかなくちゃ。
Events นี้จะจบวันที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับ <laughs> แม่งตรงกับวันเกิดผมเป๊ะเลย <laughs> วันเกิดผมแท้ๆเนี่ย Event จบพอดีเป๊ะเลยเนาะอ่ะก็เอ่อของรางวัลนะครับมาเดี๋ยวดูกันก่อนครับถ้าเราเก็บแต้มครบ สามหมื่น แต้มนะเราก็จะได้เป็นการ์ดน้องฮีนะนะครับเป็นการ์ดสองดาวเนาะก็เอาไปครับหนึ่งการ์ดนะนี่ฮีนะสองดาวเนาะแล้วก็ถ้าเราเก็บแต้มครบ ห้าหมื่น นะก็จะเป็นการ์ดไม่ใช่การ์ดดิสติกเกอร์นะครับนะเป็นอ่าน้องอายะจังนะครับนะอายะจังแน่นอนเนาะแล้วก็ของรางวัลครั้งนี้ก็จะเป็นทางด้านของน้องอีฟนะฮะอีฟจังครับถ้าเราเก็บแต้มครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น เนาะนี่อีฟจังเป็นการ์ดเขียวนะโอเคส่วนทางด้านของ skill ครับอีฟจังนะครับนะชุดของเธอนี่จะมาในรูปแบบของสีเขียวผสมขาวเนาะนี่ เป็นการ์ดสามดาวเนาะและการ์ดก็เป็นการ์ดเขียวซะด้วยนะ skill ก็คือ boost คะแนน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วิเนาะแล้วก็เพิ่มเลือดให้ สี่ร้อยห้าสิบ หน่วยนะนี่ ส่วนภาพนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นช่วงของการซ้อมอยู่เนาะสำหรับน้องอีฟจังนะอยู่ในห้องซ้อมครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็คือ ฮีนะเด็กดื้อนะฮะฮีนะเด็กดื้อครับเป็นการ์ดพระจันทร์เนาะ อ่าเป็นการ์ดสองดาวครับ skill ก็คือ boost คะแนน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วิแล้วก็เพิ่มเลือดให้อีก สามร้อย หน่วยนะนี่ส่วนชุดก็ เออเหมือนจะออกเป็นแนวสีดำนะครับนะส่วนแขนเสื้อก็ผสมสีขาวผสมเหลืองประมาณนี้เออ โอเคเรียบร้อยครับประมาณนี้อ่าส่วนอันนี้จะเป็นภารกิจประจำ Events ครั้งนี้นะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Events พิเศษที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นนะครับนะนี่ให้เล่นเพลงประจำ Events หรือว่า ทำ full combo เหมือนเดิมนะอ่า ส่วนแต้มนี่ยังเหมือนเดิมครับก็ ไม่เปลี่ยนแปลงนะโอเค มาเรื่องของการจัดทีมไป
千里さんはどんなに熱くベーシストとして。
Events ในครั้งนี้นะครับจะเป็น Events ของวง Pastel Only นะครับนะใช้การ์ดไฟในการปั่น Events เนาะก็ห้าดาวนะครับนะก็จะมีทางด้านของฮีนะแล้วก็อายะจังเนาะส่วนการ์ดสี่ดาวก็จะเป็นจิซาโต้อีฟแล้วก็มายะเนาะซึ่ง Events นี้แหมเรียกว่าต้อง บางทีเจ้ากรรมนายเวรจะไม่จะมาในรูปแบบของสาวน้อยน่ารักนะครับนะ เจ้ากรรมนายเวรของผมนี่แหละก็คือฮีนะนะครับ Events นี้คือต้องจำใจเล่นฮีนะจริงๆเพราะว่าคือการ์ด skill ของฮีนะเนี่ยมันดีมากจริงๆนะก็คือ ถ้าเรากด perfect เนี่ยก็จะ boost คะแนน หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าคุณใช้วงพาสเทลทั้งทีมเลยเนี่ยแล้วใช้การ์ดสีเดียวกันเนี่ยมันจะ boost คะแนน หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องใช้แหละครับนะ <laughs> skill มันดีจัดจริงๆเนาะส่วนของอายะเนี่ยมันก็แค่แบบ boost คะแนน หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเลือดให้แค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะก็นั่นแหละครับใช้ฮีนะแล้วกันเนาะรอบนี้ แหม ทำใจ <laughs> หนีไม่พ้นจริงๆอย่าฮีนะเอ้ยมา โอเคนี่คือการจัดทีม Events ในครั้งนี้ครับนะ
大学の講義室には。
Event นี้มีมี มีจุ่มลิ้นพันก็ Event ในครั้งนี้นะครับมีระยะเวลาในการปั่นแปดวันนะก็คืออาทิตย์เดียวกับอีกหนึ่งวันแค่นั้นเนาะ อ่ะโอเคเรียบร้อยครับรีวิว Event น่าจะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะช่วงนี้มีอะไรต้องแลกไหมเนี่ยเออเห็นว่ามันมีกิจกรรมในการแลกของมั้งเออ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ่านี่ไงนึกแล้วเชียวใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน บทเขตวันที่เจ็ดสิงหาเนาะเออเดี๋ยวขอดูก่อนนะ นี่ใช่ไหม เออ นี่ไง นี่ไง เป็นแคมเปญแลกของ Happy Summer เนาะ ก็มีตั๋วทอง มีวุ้นทองเนาะ เอ่อ แล้วก็มีตั๋วแดงนะครับ ซึ่งไม่รู้จะแลกทำไมนะฮะ แลกไปก็ได้เกลืออยู่ดีนะ แล้วก็ตั๋ว skill ในการอัปเกรดการ์ดตัวละครนะฮะ แล้วมีกระป๋องไฟด้วยเนาะ ก็สามารถนำมาแลกกันได้นะ ซึ่งปิกกีต้าพวกนี้เนี่ย ได้มาจากการเล่นนะครับนะในโหมด Single Player หรือ Multiplayer ก็ได้นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ หมดเขตวันที่ เอ่อ แปด สิงหาคมนะ โอเค ใช่ไหมวะ ไม่ใช่หรือเปล่า ขอดูก่อน เออ ประมาณวันที่แปด แปด สิงหา เอ้ย เจ็ด สิงหา โอเค ขออภัย นึกว่าวันที่ แปด กรกฎาคม ไม่ใช่แหละนะ เจ็ด เจ็ด สิงหาเนาะ โอเค ส่วนอันนี้ก็นั่นแหละครับ มิเชล แลกตั๋วทองแป๊บหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ตั๋วทองของผมนี่น่าจะเกือบครบ ห้าสิบ ใบแล้ว ก็ยังไม่สุ่มสักทีนะ ก็ยังดองเค็มอยู่เนี่ยแหละ <laughs> เนี่ย เนี่ยครับ ไหนดูซิ โอ้โห อีกใบเดียวจะครบ ห้าสิบ แล้ว เออ เดี๋ยวจะได้ทำคลิปสั้นแล้วว่า ตั๋วทอง ห้าสิบ ใบเนี่ย จะได้การ์ดอะไรมั่งเนาะ เออ อ่ะ มาครับ ช่วงท้ายของรายการครับ ตามสัญญา เรามาสุ่มกาชากันดีกว่าครับนะ ตู้ฟรีนี่แหละครับ ไม่ ไม่สุ่มแล้วนะฮะ โอ้โห Event ครั้ง Event ครั้งที่แล้วเนี่ย เจ็บหนักนะครับนะ ได้หน้าตู้วงพาสเทล เอ้ย ไม่ใช่หน้าตู้ดิ ได้การ์ดใหม่เป็นวงพาสเทล แล้วก็หลุด rate อีกต่างหากเนาะ เออ เจ็บซ้ำน้ำใจ มา ครั้งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ไปครับ แหม เรียกว่าโทโมเอะนี่คือมาเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ อืม โอเค รอบนี้สี่ดาวว่ะ นะ เพราะว่าแท่งเป็นแท่งสีรุ้งเนาะ ไป เป็นไงครับ
私はナオさんのこともっと知りたいな。
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ บางทีเจ้ากรรมนายเวรก็จะมาในรูปแบบของสาวน้อยน่ารักนะฮะ ฮีนะอีกแล้วครับนะ
こんな私なんて
อ้าว ห้าดาวมาว่ะอยู่ดีๆก็ห้าดาวเฉยเลย
どこにもいないですよ。
เออ ก็ดีเหมือนกัน อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ไม่ใช่ห้าดาว สี่ดาว สี่ดาว ไม่ใช่ห้าดาวเมื่อกี้ สี่ดาวนะครับ เป็นมายะเนาะ โอ้โห แล้วดู แล้วดูครับตู้นี้ เหมือน เหมือนแบบ อะไรวะเนี่ย <laughs> พาสเทลแบบ double สองคน มายะกับฮีนะ ไอครั้งที่แล้วคือจิซาโต้ ขอบคุณครับ ชาตินี้จะไม่ปกไม่ให้ผมได้สุ่ม ได้วงอื่นมั่งหรือไงวะเนี่ย <laughs> ดูดิ คือ คือพาสเทลจะเต็มตู้แล้วเนี่ย โอ้โห งอกมาแบบ โอ้ ไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเค ก็ตู้นี้เนี่ย ตู้ฟรีเนี่ย เมื่อสุ่มเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะหายไปเลยเนาะ โอเค ก็คือ สิบโลฟรีเท่านั้นนะ อืม แม่ เรียกว่า เฮ้ย ไม่ดีใจเลย แบบ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวจบคลิปรีวิวนี้แล้วเดี๋ยวผมขอไปเปิดเพลงช้ำน้ำใจฟังสักหน่อยแล้วกัน ไม่ไหวอ่ะ คือแบบอะไรอ่ะ ครั้งที่แล้วสุ่มได้จิซาโต้ห้าดาว การ์ดพาสเทล รอบนี้สุ่มตู้ฟรี กูยังได้ฮีนะอีกเหรอวะ ฮีนะสี่ดาว มายาสี่ดาว โอ้พาสเทลแบบ double เลย อืมน้ำตาจะไหล ขอแชร์ได้ไหม โอเค ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปรีวิว Events ในครั้งนี้เนาะก็น่าจะหมดแล้วแหละเนาะก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน Events ครั้งถัดไปกันแล้วกันนะ ตอนนี้ก็กับผมจิ๊บ SakuraNene นะ ก็ต้องขอตัวไปซับน้ำตาก่อนนะครับนะ อยากจะร้องไห้นะฮะเราเจอกันใหม่ใน Events ครั้งถัดไปกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ <laughs> ทำไมต้องเป็นฮีนะด้วย